สวัสดีค่ะแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกกะหล่ำดอกในกระถางนะคะ เตรียมกระถางค่ะ ใส่ใบไม้สดใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อเป็นการระบายน้ำและเพื่อป้องกันดินไหลออกใส่เปลือกไข่ลงไป เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับกะหล่ำดอกนะคะ แล้วก็ไล่มดและแมลงด้วยเพราะว่าเปลือกไข่มีกำมะถันอ่อนๆ ใส่ดินปรุงปลูกลงไปนะคะ ดินปลูกก็เป็นดินร่วน1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน แล้วก็เติมดินพีชมอสลงไป หลังจากนั้นก็หยอดเม็ดกะหล่ำดอกลงไปประมาณ7เม็ดนะคะ ไม่ทำเยอะนะคะ เพราะว่าไม่มีที่วางกระถาง ก็หยอดเม็ดลงไปนะคะ ทำเป็นหลุมเล็กๆลงไป หยอดลงไปค่ะ แล้วก็คลุมด้วยดินพีชมอสอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ กะหล่ำดอกงอกง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เกลี่ยดินถมเมล็ดกะหล่ำดอกค่ะ แล้วก็รดน้ำนำไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ รดน้ำทุกวันค่ะ จะเช้าหรือเย็นก็ได้ กะหล่ำดอกงอกแล้วนะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ต้นค่ะ งอกทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็มาย้ายลงกระถาง ดินปรุงปลูกก็เหมือนเดิมนะคะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน1ต่อ1 แล้วก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางด้วยนะคะ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเพื่อเป็นการระบายน้ำ ใช้ดินพีชมอสนะคะ ใส่ทำเป็นหลุมแล้วก็นำดินพีชมอสรองก้นสักหน่อยนึง แล้วก็นำต้นกล้ากะหล่ำดอกลงไปวางค่ะ ใช้ช้อนขุดขึ้นมา แล้วก็ใส่ดินพีชมอสลงไปนะคะ ถมให้ถึงใบเลยนะคะ ถมให้เกือบจะถึงใบเลยค่ะ นำลำต้นลงไปลึกๆนะคะ เพราะว่าป้องกันกะหล่ำดอกยืดค่ะ แม่มะลิซ้อนจะปลูกกระถางละ 2-3 ต้นนะคะ เพราะว่าไม่มีที่วางกระถาง ก็พอปลูกร่วมกันได้นะคะ กะหล่ำดอก แล้วก็กลบ รดน้ำนะคะ จะย้ายต้นกล้าให้หมดเลยค่ะ เราปลูกแล้วเราไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกแดดประมาณ 7-8 วันแล้วค่อยนำออกแดดกะหล่ำดอกนี้ชอบแดดจัดนะคะ แม่มะลิซ้อนจะย้ายให้หมดเลยนะคะ ย้ายให้หมดทุกต้นกล้าเลย หลังจากย้ายแล้ว ก็นำมาวางไว้ที่ร่มรำไรค่ะ ชายคาบ้าน กะหล่ำดอกในกระถางนะคะ ออกดอกแล้วเห็นไหมคะ ดอกสวยงามมาก มีอายุการเก็บกินประมาณ 150 วันค่ะ หลังจากที่เราเพาะเมล็ดต้นกล้านะคะ เพาะเมล็ดกะหล่ำดอก นี่ติดดอกแล้วนะคะ ติดดอกอยู่2ต้น บางต้นนะคะ ก็จะโตช้าก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน ต้นอาจจะอ่อนแอก็ได้ ต้นไหนที่ว่าไม่อ่อนแอก็โตเร็วค่ะ วิธีปลูกกะหล่ำดอกนะคะ ปลูกง่ายๆ วิธีดูแลรักษานะคะ ก็ดูว่ามีหนอนหรือว่ามีเพลี้ยไหม ถ้ามีก็เก็บออก ถ้ามีเพลี้ยก็ใช้มือลูบๆออกเลย ถ้ามีหนอนก็เก็บหนอนออกไปทิ้งค่ะ ไปทิ้งถังขยะผูกใส่ถุงดีๆ หรือว่านำหนอนไปทำปุ๋ยหมักก็ได้นะคะ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยคอกอาทิตย์ละ1ครั้ง ใส่ครั้งละ2ช้อนโต๊ะ อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่ห่างจากลำต้นของกะหล่ำดอกประมาณ 1-2 นิ้ว อย่าไปใส่ชิดลำต้น เดี๋ยวจะเปื่อยเน่าตายนะคะ ถ้าไม่มีปุ๋ยคอกก็ใช้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ได้นะคะ ใส่ปุ๋ยครั้งละ2ช้อนโต๊ะเช่นกัน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ทุกๆ3วันรดด้วยน้ำหมักชีวภาพจากหน่อกล้วย แล้วก็ปุ๋ยน้ำซาวข้าวฮอร์โมนไข่หรือว่าฮอร์โมนนมสด รดสลับหมุนกันไปทุก3วันค่ะ ใช้น้ำหมักหรือว่าใช้น้ำหมักต่างๆนะคะ 1ส่วนต่อน้ำ500ส่วน อย่าไปใส่เยอะนะคะ ใส่น้อยๆ 1ส่วนต่อน้ำ500ส่วน แล้วก็รดบ่อยๆ รดทุกๆ3วันค่ะ รดหมุนเวียนกันไป แล้วเราก็จะได้กะหล่ำดอกที่ ออกดอกเต็มที่แล้วก็กรอบอร่อยน่ารับประทานค่ะ วันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ